สวัสดีครับผมเรียก Energy เหรอ <laughs> เรามาอยู่กับการเปิดรายการใหม่ชื่อรายการเนี่ยเขาชื่อว่า
<laughs> ก่อนหลับก่อนหลับ
Teenage Girl นะครับผม
เปิดรายการใหม่
ใช่คือเป็นรายการในเกาหลีนี่แหละเป็น Survival อีกแบบหนึ่งนะครับแต่ว่าล่าสุดเราเพิ่งทำนี่มาใช่ไหมไอ้
เยอะจังเลย เรา
Girls Planet นะไอ้นั้นคือรวมเกาหลีญี่ปุ่นจีน
เออใช่ใช่ใช่ อืม
คราวนี้เขาอยากจะสร้างวง global ขึ้นมาเหมือนกันแหละแต่ทีเนี้ยเขาอะใช้คอนเซ็ปต์ก็คือว่าเอาคน whatever เลยจริงๆที่ไม่จำเป็นต้องมีค่ายเพลงอะไรก็ได้นะคือในเกาหลีมาเลยแล้วก็ mentor ทุกคนเนี่ยเป็นไอดอลหมดเลย
อืม
ก็จะมีดึงจาก G-Idle โซยอนที่เป็นหัวหน้าวงที่เรานั่นนะมาด้วยหนึ่งคนเป็น mentor แล้วแล้วก็จะมีคนญี่ปุ่นคนหนึ่งผมไม่แน่ใจแต่คืออันนั้นก็เป็น
อืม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  อ่า
mentor เต้นไปเลย
อ่า
แล้วก็มียูริจาก Girl Generation มาด้วยมาเป็น
อ่า
mentor อะไรอย่างเงี้ยก็คือพยายามดึงตัวท็อปมาแล้วเนี้ยคอนเซปต์รอบออดิชั่นน่ะก็จะเป็นคอนเซปต์ที่ว่า น้องๆเต้นอยู่หลังม่านก่อนหลังจากนั้นเต้นแล้วคือmentor ทั้งหมดก็คือจะนั่งดูจากมอนิเตอร์แล้วข้างหลังก็จะเหมือนมีพวกพ่อแม่แล้วก็จะมีคนคอยโหวตถ้าโหวตคะแนนถึงเมื่อไหร่ถึงจะมีสิทธิ์มันจะเปิดออกให้แสดงสด ถ้าเกิดโหวตตรงนั้นไม่ถึงเนี่ยก็คือกลับบ้านเลยไม่ต้องออกมาแสดงต่อหน้ากรรมการไม่ก็แล้วบางคนก็มาเป็นคู่บางคนก็มาเป็นทีมเหมือนออดิชั่นปกติแหละที่สามารถ
ทีละคนเหรอ อ๋อ
grouping อะไรกันมาได้แต่ทีเนี้ยรายการนี้ที่มันมีกระแสหนึ่งขึ้นมาดังมากๆเลยนะคือโซยอนจาก
อ๋ออ๋อ อืม
G-Idle นี่แหละ
อืม
นางมาจากรายการ Produce มาก่อนถูกไหมก่อนจะมาเดบิวต์กับ G-Idle นางเลยเข้าใจระบบการโหวต
ที่ที่นางบอกว่าคนดูสนใจแต่หน้าตาปะ
ใช่นั่นแหละคือ
เออเหมือนเห็นแบบๆในทวิตเตอร์
นั่นแหละคือ wording ประมาณ wording แบบเป๊ะๆของนางคือบอกว่า คุณดูว่าไม่ออกเลยเหรอ feel ว่า เขาไม่โอเคเขาบอกไม่โอเค
ไม่มี justification ในการเลือกที่จะให้คนผ่านหรือไม่ผ่านคุณดูแค่หน้าตาใช่ไหมทำไมคุณไม่ดูความสามารถ
ใช่ ใช่ ว่าหน้าตาน่ารักแบวแล้วออกมาเต้นเพราะวงที่ออกมาเต้นตอนนั้นหลังจากเต้นจบกับโซยอนแบบว่า นี่ผ่านออกมาได้ยังไง feel อย่างเงี้ยแล้วก็แบบว่าคนดูคนมีวิจารณ์ในการกดโหวตมากกว่านี้หรือเปล่าดังนั้นที่แบบโชว์นี้เป็นโชว์ที่แย่สุดที่ฉันเคยดูมาตลอดการแข่งขันที่ผ่านมาในวันนั้นเลย
น้องคือแบบหน้าเหลือส่งนิ้วแล้วว่า
น้องใช่น้องที่ออกมาแล้วคือแบบหนูก็ไม่ผิดนะที่หนูออกมาเขาโหวตให้หนูออกมาอะไรอย่างเงี้ยแหละเพราะว่ามันคือมันเกิดจากการที่ก่อนหน้านั้นอ่ะนี่รู้สึกจะเป็นเพลงนี้ชื่อเพลง
เออถูกถูกถูก
River
มันคือพ่อแม่รังแกฉันเวอร์ชันแฟนคลับกับไอดอล
คือ ใช่ ถูกแล้วคือโซยอนบอกว่าอันนี้คือดีมากๆแต่ไม่ผ่านว่าอาจจะด้วยหน้าตาหรือว่าแนวเพลงที่เลือกมาไม่ได้ถูกจริตคนเกาหลีตอนนั้นน่ะเลยทำแบบไม่ผ่านออกมาได้แสดงด้วยซ้ำแต่กลับไปที่ได้ออกมาโซยอนเลยแบบขอไม่
มันไม่มันอืมถูกถูก
<laughs> ขอไม่ทนไม่ไหวแล้วแต่เราจะพาไปดู stage เปิดตัวของกรรมการ4คนก่อน
อ่ะอ่ะ
ว่าจะเป็นประมาณไหน
ฉันต้องทายอะไรอีกไหมเนี่ยไม่ต้องแล้วใช่ไหมเหนื่อย
ไม่ต้องพาอันนี้แค่ stage เปิดตัวพาไปดูก่อนให้ดูคอนเซ็ปต์รายการ
เหมือน เหมือนฉันจะโดนแบบวัดพลังตลอดเวลา
นี่เห็นมันก็จะมีคนนั่งดูแล้วก็กดโหวตว่าคนนี้คนโหวตผ่านออกมาไหมอะไรเงี้ย แต่นี่คือมันเหมือนกับโชว์เปิดตัว mentor
อืม
เนี่ยพูดถึง global แล้วนางก็บอกว่า global audition แล้วแบบอีกแล้วเหรออะไรเงี้ยก็บอกก็ใช่อีกแล้ว
Start the beginning of
เนี่ยให้ดูว่าแต่ละวันเหลือกี่คนกี่คนกี่คนอะไรเงี้ย
the last seven.
สุดท้ายเดบิวต์แค่7คน
เมื่อกี้เข้ามา185ป่ะ
ใช่เหลือ7นี่จะเปิดตัว mentor ก่อน อันนี้ Girl Generation
겁이 나서 시작조차 안 해봤다면 그댄 투덜대지 말아줘. 주저하면 기회는 모두 너를 비켜가. 가 슴 펴 고 나와 봐라 좀.
ความทรง ฮัน ซันเซนหนึ่ง
Bring the boys out.
ยูริตอนนี้น่าจะ31แล้วมั้งพี่30 31ประมาณเนี้ย
จำหน้าเขาไม่ได้เลยอะว่าเขาเคยอยู่ใน Girl Gen
ใน Girls' Gen เขา positioning เป็นแบบแนวเต้นนะพี่ไม่ได้เป็น vocalize ขนาดนั้นนะ
Bring the boys out. Girls, bring the boys out. I wanna dance right now. 내가 이끌어줄게 come out. 세상 남자들이여 난 number one. 지혜를 주는 아테나 check this out. 즐겨봐라 도전의 설렘. 이미 모두 가진 세상의 남자 그대로 쭉 가는 거야 keep up. Girls generation we don't stop. We bring the boys out. We bring the boys out. Bring the boys out. But bring the boys out. My heart. 겁이 나서
เสียงแทยอนชัดมาก
그댄 투덜대지 말아줘.
เขาใช้คำว่าเป็นครูโฮมรูมผมไม่แน่ใจว่าเขาสอนวิชาอะไรนะเหมือนยูริอาจจะกลายเป็นแบบวิชาของไอดอลมั้ง
โฮมรูมเหรอโฮมรูมเหมือนพวกวิชาแนะแนวเลยเนาะ
ก็อาจจะเป็น mentor ที่แบบ
มีที่ตอน วางตัวยังไง
เออในความเป็นไอดอลเลยมั้งเพราะเขาเป็นไอดอลที่นานที่สุดในบรรดา
ปะเออ
mentor ที่มา
อยู่มานานแล้ว
ใช่
อยู่ในวงการมานานอืม
15 16 ปีแล้วอ่ะพี่
Generation make 'em feel the heat. 전 세계가
แต่ใช่ไหมหน้ายังเหมือนตอนเดบิวต์อยู่เลย
But bring the boys out. 세상을 이끈 남자 멋진 여자들 여기 모여라. You know the girls. Bring the boys out.
อืม ไอดอล ไอเดน นี่น่าจะโซยอนชัวร์
อืม
I got the bag, I got the ring,
ไม่เฟียสไม่ต้องมาคุยกัน
อืม <laughs> ใช่
I got the hat, I got the money, I got the hit.
อืม ชุด
지옥에 that will 후진 건 걸렁 또 아낌없이 각자에게
อันนี้ก็คงเป็นครูสอนแรปแหละชัดเจน
거울 속에 비친 나 는 앞에 맞춤 미소지가 말해 거기
แล้วเขาเขียนว่า
ก็ยังเป็นทำอิมซองชนินก็คือครูโฮมรูมอยู่ดีก็คือเป็นแนวแต่อาจจะคนละวิชาอย่างนี้ละมั้ง
신당 불러봐 요 드 디 어 찬 란한 밤새 불길에 못 이겨 그 모든 것을 태운 듯이 한 번의 후회도 없지. 이곳 세상도 역시 선한 맨잡이 역시 나라고 보여줬니. You ain't got no idea about your death. I show you. God.
หึ เขาวิ่งมาก็เลยจะต่อนะ
Oh my God. She took me to the sky.
อันนี้เพลงวงนางนี่ว่า
Oh my God.
โอ้ แต่แดนเซอร์เดือดอยู่เหมือนกันนะเมื่อกี้
Show me all the stars. You are thought we are gonna die, right? But never. I never.
ดุมากเลยอะ ตาแบบ
ชอบ
อันนี้น่าจะสายเต้นแล้ว น่าจะนะ ชื่อไอกิ ญี่ปุ่นแหละ
อืม
ทำไมต้องเผลอทำปากตามเลย ดูดิ คือ inner แบบชัดมาก อันนี้เขาเรียกว่าอะไรอะจังหวะ
อันนี้เหรอ อันนี้ยังเป็นป๊อปอยู่เลย แซมบ้า
อืมยากอยู่เหมือนกันนะ แล้วเต้นบนส้นเข็มด้วยนะ
เอาจริงๆเต้นบนส้นสูงไม่ได้ยากนะ
จริงเหรอ
อืมแซมบ้า คือทำไมถึงบอกว่ามันไม่ได้ยากคือถ้ารองเท้ามันกระชับ
อืม
อย่างแบบรองเท้าลีลาด
ล็อกกระเท้าได้ใช่ไหม
เออถ้ารองเท้าลีลาดมันก็เป็นรองเท้าส้นเข็มแบบนี้แหละแต่ว่าอาจจะไม่ได้สูงเท่านี้อะไรเงี้ย
อืม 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 มีความอินเตอร์อยู่เหมือนกันนะคนเนี้ย
อ่าใช่แต่ว่า choreograph ก็จะเป็น choreograph แบบฝรั่งอ่ะ
อืม
อืม แต่เห็นในนี้แล้วนึกถึงแบบนึกถึงแม่บีอ่ะ
เออไม่มี
ที่เต้นแบบเต้นตายอย่างเงี้ยละ
เต้นแบบเอาให้สั่นถึงพื้นดินเลย อันนี้ต้องใส่ vocal แล้วแน่ๆเลย นะเขาน่าจะไม่มาเต้นหรอก เปิดมาอย่างเงี้ย
ยืนร้องแบบ
ยืนแบบแกรนๆอ่ะใช่
ปล่อยพลังไป ปรากฏผิดหมดทุกอย่างที่เราคิดไว้
ถือไมค์แล้วนั่นแหละ
순 없 어 나 그려왔던 너를 놓칠 순 없 어 내 가슴 파고드는 네 눈빛 속에 나 살고 싶어. Don't say goodbye. I know you miss me. I'm crazy now. 뜨거운 너의 품에 쉴 수 있게 꿈꿔왔 던
ชุดข้างหน้าเหรอ อืม
satisfaction
มันดูหยุ่ยนะเนี่ย
เยอะไปหมด
사랑을 다 주고 싶어 now.
อ๋อมีไว้ดึง ทำไม inner ทุกคนแรงหมดเลยวะ คุณแพรอยู่ไม่น่าจะไม่เต้นหรอก ชื่ออะไร อกจูฮยอน ว้า
เคยอยู่วงไหนมาก่อนไม่รู้จัก
ไม่รู้ไม่คุ้นเลยพี่น่าจะเป็นแบบนักร้องไปเลยนักร้องแบบนักร้องในเกาหลีไปเลยอะไรอย่างเงี้ยน่าจะเป็น
อืม
way ประมาณนั้นนะผมว่า
แต่ก็เห็นเขาเรียกว่าอะไรเห็น ความแตกต่างกันของ
อืม
mentor ทั้งสี่คน
ว่าแบบแต่ละคนจะ
ค่อนข้างชัดว่าเป็นคนสไตล์ไหนอะไรเงี้ย
ยังไงใช่ไหม ใช่แต่ผมรู้สึกว่ามันก็จะเกิดการ mix and match ดีเหมือนกันนะในความรู้สึกนะแบบไม่ได้แบบนั่นกันจะเกินไปหมายถึงว่านั่นน่ะใช่อ่ะเราจะพาไปดู
อืม
stage สักหนึ่ง stage สอง stage ที่เกิดขึ้นในรายการนี้จริงๆแล้วกันนะครับว่าแบบเขามี stage ไหนบ้างที่น่าสนใจซึ่งเราจะพาไปดูอันแรกเป็นเพลงลาทาทาลาทาทาก็คือเพลงของไอดอลเอง
อ่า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 
อ่ะเราจะไปดูด้วยกันนะครับผม เนี่ยอย่างที่บอกเขาจะแสดงหลังม่านก่อนแล้วถ้าเกิดบางคนกดโหวตให้มันถึงขีดปุ๊บม่านจะเปิดออกให้ออกมาแสดงสดต่อหน้า
โอ้
mentor
เอาแต่ว่าคนที่ได้ดูอ่ะที่เป็นคนกดโหวตอะเขาจะเห็นแบบไม่มีม่านกั้นถูกปะ
แต่ mentor ค่อยเลือกอีกทีนึงว่าให้ใครเข้าไม่ให้เข้า ใช่ใช่เห็นจากด้านหลังม่านอีกทีอันนี้คือทุกคนเห็นผ่านจอนะ
อืม
แต่เขาบอกว่าเด็กรายการนี้คือดีขึ้นกว่าเดิมเยอะ
โอ้
เนี่ยคือ mentor ดูผ่านจอก่อน
อื
แล้ว
ม
ถ้าเกิดคนดูกดโหวตให้ผ่านก็คือจอเปิดแล้วก็เดินออกมาแสดง
No, 이 밤이 no, 이렇게 no. 기다린 no,
เนี่ยพวกคนกดที่โดนโซยอนด่า
이렇게 no. 어둠 속 LA 시선을 electric 분위기
มีเพลงใหม่ด้วยเหรอ
시작이 정말 가까이 온다 누가 무겁나 어디
นั่นคือครอบครัวเขาปะ
ใช่ข้างหลัง mentor มันคือบรรดาครอบครัวค่ะ
향기가 지그럭해 저기 멀리 지킬래
อันนี้ร้องสดไหม
สดพี่
불태워버려지게 불태워버려지게
เนี่ยผ่านแล้วคือถ้าเกิน 75%เมื่อไหร่ก็คือ จะเปิด
깊게 빠지게 I love you. 널 위한 춤을 춰 내게 날 갇히게 let I love you.
อืม
날 위해 불러줘 평생 날 못 잊게 let Love you. Love you. I love you.
ผมว่าเต้นพอได้แต่ vocal ยังไม่แน่นอืม
어디까지
คือ เพลงมันเบาไป
อืมหมายถึง beat ข้างหลัง background music ด้วยใช่ไหมอืม
beat ข้างหลัง background ใช่ background music เบาไปแล้ว เสียง ไม่ค่อยไปด้วยกันอะคนในวงอะ
อืมอืม อืม
แต่ถ้าแยกกันร้องอะโอเคทุกคนเสียงดีแต่ว่ามันไม่
อืม
harmonize กันอะ โอ้โห
โอ้ นี่เครียดแล้ว เนี่ย
หายใจไม่ทันแล้วอะ
날 위해 불러줘 평생 널 못 잊게 Love you.
หัว
Every day, every night, love, talk, talk. I love you. Every day, every night, love, talk.
อืมร้องไปเต้นไปพร้อมกันไม่ได้อ่ะ
อืม ไม่รอดเออผมรู้สึกว่ายังต้องปรับอีกเยอะเหมือนกันนะ
อันนี้ตอนที่เข้าอ่ะเข้าทั้งวงหรือเข้าเป็นบางคนในวงหมายถึงตอนที่ผ่าน
อันเนี้ยคือไม่แน่ใจแต่คิดว่ากรรมการน่าก็จะจิ้มรายบุคคลอีกทีหนึ่งอะคือหมายถึงเปิดม่านปุ๊บกรรมการอาจจะโอเคว่าให้ใครอะไรยังไงนะในความรู้สึกผมแต่ว่ามีสิทธิ์ให้กรรมการเลือกคือต้องผ่านโหวตมาก่อน
อืมอืมอืม อ่า
เมื่อกี้นั่นแหละก็เลยเป็นที่มาของงานเนี้ยเราจะพาไปดูอันนึงที่เขาบอกว่าที่โซยอนชมอ่ะก็คือชื่อเพลง
อืม
River อันนี้ไม่ได้ดูนะ River น่าจะของต่างชาติป่ะ เล่นจริงปะเนี่ย
น่าจะเล่นจริงนะ
เล่นจริงเล่นจริงพี่
예 리 언니 피아노 잘 치네.
เข้าใจแล้วแต่อาจจะด้วยลุคไม่ได้ match คนคนนี้เลยว่า คะแนนยังไม่ขึ้นเลย River ของใครนะ คุณอะ
와, 씨, 대박. 와, 소름 돋아.
อืมอืม
Oh my.
พี่ชอบบริก
อืม
How do we fall in love?
อ่ะ
Harder than a bullet could hit you. How do we fall apart? Faster than a hairpin trigger. Don't you say, don't you say it. Don't say, don't you say it. One breath, you just break it. Just shut your mouth and run me like a river. Shut your mouth, baby, stand and deliver. Holy hands on
우와, 진짜 무대 보는 것 같아.
Like a river, like a river. Shut your mouth and run me like a river.
เออคุณพ่อ
อืม
คิดเอง
Times over lonely side. Times over lonely side.
โอ้ยดีอ่ะหมายถึงว่าแบบ
อืม
แสดงดีเสียง
Cause it's the
อืม
who's
ดี
ใช่
feeling can't take the way we are. One kiss away from killing. Don't you say,
เสียง
จริงเสียงดีมาก
stable ด้วยนะ
say. Just shut your mouth and run me like a river.
อื ม
Shut your mouth, baby, stand and deliver. Holy hands on the make me a sinner. Like a river, like a river. Shut your mouth and run me like a river. Shut this love to the best of the shiver. Won't let sweat to the tears of the river. Like a river, like a river. Shut your mouth and run me like a river. Hey!
อุ้ยถ้าเสียงโดนสิ นี่แล้ว94%เลยนะ
อืม
Oh.
เห็นไหมซองยอนนั่งหน้าบูดแล้วแบบว่า
สมควรถูกด่า สมควรโดนเอาจริงๆ
อะไร
คือถ้าสองคนนี้เข้ามาคนอื่นก็มีแนวเหมือนกันนะ
นั่นแหละ ใช่ก็คือแต่แค่มันอาจจะด้วยลุคหรืออะไรไม่รู้ที่เราอาจจะแบบ
อ่ะ
อืม
มันก็มีคือเขาเรียกว่าอะไรมันก็มีคนที่คาดหวังกับความเป็นไอดอลว่าจะต้องหน้าตาน่ารักหุ่นดี
อืมอืมอืมอย่างนู้นอย่างนี้อย่างนั้นใช่ไหม
ผอมบางอยู่ใน
อืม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 
เขาเรียกว่าอะไรอะ stereotype หรือมาตรฐานที่เรามองว่า
เออเออ เออ ต้องเป็นแบบนั้นอย่างนู้นอย่างนี้อย่างนั้นใช่ไหม
ต้องเป็นแบบนั้นเป็นแบบนี้คือเรายังละความเป็น individual as a person ไม่ได้
อืมอืม
เรามองทุกอย่างเป็น stereotype ว่า
ต้องอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้หมดเลยอ่า
ไอดอลต้องหน้าตาดี let's say ไอดอลต้องหน้าตาดีไอดอลต้องผมยาวต้องหุ่นดีขาเล็กอะไรอย่างเงี้ย
ขูดโต๊ะอ่ะไปดูอันสุดท้ายด้วยกันนะครับคือ stage ของ Blackpink ใช้ Kill This Love มาเขาบอกอันนี้ใช้ได้อยู่
อืม
ต้องไปดู เอ๊ะ
ฮะ
Yeah, yeah.
โมโลโก
แต่มัน
Yeah, yeah.
Kill This Love มีเพลงผมว่า
Hey,
เหมือนให้ดูแบบมีสอง character มั้ง
อื ม
นี่ยังไม่ได้ทำอะไรเลย
Yeah, yeah.
빨리 올라간다.
One, two, three, hey. If you wanna pretty, everyone pretty.
แต่ว่าน้องน่ารักอยู่
No, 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 no. If you wanna pretty, everyone pretty. 어디서나 당당하게 걷기.
น่ารักนะ
เหมือนพ่อดูลูกงานโรงเรียนเลยตอนเนี้ย
คือแบบน้องขึ้นมหนึ่งหรือยังก่อนคำถาม่
ใช
เด็กมากอ่ะ
อ๋อนี่ไง อืม มีเพลง
ยัง แต่ยังเย่เย่แบบเบบีอยู่อ่ะ
Yeah, yeah, yeah. Blackpink in your area.
อืม
Yeah, yeah, yeah. 천사 같은 날 같은 악마 같은 걸 매번 미칠 듯한 널 위한 뱉어야 하는 price. 이건 답이 없는 test. 매번 속더라도 yes. 딱한 감정의 노예 열어줄
อืม
อืมลองดีนะ
เออเสียงนั่งดิ่งนะ
target. Check your kick in the door. 가장 독한 끌어줘. 뻔하기 뻔한 love.
อืม
But 내 나방 give me some more. 내 벼랑 끝에 음악이면 또 like cable 해. 그 따뜻한 떨림이 새빨간 설렘이 마치 예전 같겠지만 you might get it. Look at me, look at you. 누가 더 아플까? You smile.
เหนื่อยเหนื่อย
누 가
อืม
you are
แต่ถ้าเอ่ยก็ดูเหนื่อยเหนื่อยจริงนะ
내 눈 물 I'm so sorry. 누가 you are 어떡해 나약한 날 견딜 수 없어. 애써 눈을 가린 채 사랑의 수정을 끊어야겠어. Let's kill Love. Yeah, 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 yeah. Ra-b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 a. Let's kill this love.
น่าจะพ้นแล้วมั้ง
อืม เห็นผลละ
อืม พอดีใจอยู่เมื่อกี้
แต่ท่าโหดอยู่เหมือนกันนะที่แปลงมา
We are to make love that makes you cry. Oh, we are to make love that kills you inside. Yeah. We gotta kill this love, yeah, it's sad, but you gotta kill this love before it kills you too. Kill this love, yeah, it's sad, but you gotta kill this love. Gotta kill, let's kill this love.
อืม ได้อยู่นะโอเค
ได้อยู่แ
เออ
ต่
แต่
น้องยังเด็กอ่ะหมายถึงว่ามันยังมีความเป็น
อืมอืม
baby อยู่ในนั้นน่ะคือถ้าไม่นับท่อนที่น้องเปิดตัวมาด้วยความแบบปุกปิก
อืมอืมอืม อ่าอ่าอ่า
ป .5 นะนึกออกปะ
อ่า get
ต่อให้เป็นท่อนที่น้องมา Kill This Love แล้วมันก็ยังดูไม่ จะไปฆ่าเขาจริงๆเหรอลูกนึกออกปะคือในความรู้สึกหนูจะยกปืนไปฆ่าเขาไหวเหรอลูกเอออย่างเงี้ยมันยังดูแบบ
มันก็ยังเป็นเด็กอ่ะ เออเออ หนูจะไหวจริงๆไหมอย่างงี้ใช่ไหมเออ
มันยังขาดความแบบ เด็ดขาด
อืมอืมอืม
เพราะว่าน้องเขายังเด็กอยู่มันเราเลยไม่เห็นถึงอารมณ์นั้นออกมาจากเขาอ่ะ
อืมจะเท่าไหร่ใช่ไหมครับ
อืมอืม
อันนี้ก็เป็นตัวอย่างรายการของ Teenage Girl นะครับผมไม่แน่ใจว่าตอนนี้เขาไปกันถึงไหนแล้วนะเหมือนเขาเลือกอะไรกันไงแล้วเพราะยังไม่ได้ดู
เออ
<laughs> นะครับผมมีอยู่ในรายการช่อง MBC ด้วยยังไงก็ถือว่าเชื่อแหละว่าเด็กทุกคนก็คงมีความฝันจะทำไม่ดีแหละ
ใช่ไหม
เราก็
เออเราควรไปดูโชว์ไหนก็ส่งมาให้เราดูด้วย
ได้ครับมีไหนที่รู้สึกว่ามัน work นะครับผมที่แบบเฮ้ยพี่ดูอันนี้
แล้วตามกลับไปดูเนาะอืม เออ
เออตามเข้าไปดูเลย
ต้องดูอะไรอย่างเงี้ย
ได้โอ้บ๊ายบายขอบคุณครับ
บ๊ายบาย